สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ มาดูการสรุปสถานการณ์ตลาดน้ำตาลโลกประจำสัปดาห์นะคะ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังกันเลยค่ะสำหรับราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดนิวยอร์กประจำสัปดาห์นะคะ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบหก ของปี หกเจ็ด ค่ะ เคลื่อนไหวผันผวนนะคะ และก็ปิดตลาดครั้งสุดท้ายด้วยราคาที่ลดลงค่ะ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงต้นนะคะ ราคาในเดือนใกล้เคลื่อนไหวลดลงมากนะคะ เนื่องจากค่าเช่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ ได้มีการแข็งค่าและก็ราคาน้ำมันดิบอ่อนตัวลงด้านดัชนีเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ปรับตัวขึ้นทำให้เกิดแรงกดดันต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ส่วนใหญ่ รวมไปถึงน้ำตาลด้วยนะคะ นอกจากนี้ราคาน้ำมันดิบปรับตัวลดลงมากกว่า ลบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สู่ระดับต่ำสุดในรอบ หนึ่ง สัปดาห์ครึ่งนะคะ โดยส่งผลให้ผู้ผลิตในบราซิลนำอ้อยไปผลิตน้ำตาลมากกว่าการผลิตเป็นเอทานอลนั่นเอง ซึ่งจะเพิ่มปริมาณอุปทานน้ำตาลในตลาดนะคะ ต่อมาในช่วงกลางสัปดาห์ราคาน้ำตาลปรับตัวลดลง โดยราคาน้ำตาลทรายขาวในดอล ใน ที่สุดนะคะ ลดลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในช่วง สองร้อย วัน ซึ่งทำให้เกิดการขายตามหน้าตามหน้ากราฟนะคะ ในช่วง ท้ายสัปดาห์ราคาน้ำตาล ปรับตัวนะคะ ก็คือผสมผสานเนื่องจากราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลดลง สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำสุดในรอบ สอง สัปดาห์ ทำให้เกิดการชำระบัญชีตั๋วซื้อนั่นเองค่ะ ในตลาดซื้อขายล่วงหน้า สำหรับราคาน้ำตาลตามสามัญซื้อขายล่วงหน้า ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง ยี่สิบจุดแปดหก ถึง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก เซนต์ต่อปอนด์นะคะ แล้วก็ปิดตลาดครั้งสุดท้ายที่ ยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ ลดลงจากสัปดาห์ก่อน ลบ ศูนย์จุดสองสี่ เซนต์ต่อปอนด์นะคะ หรือว่าลบ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ และราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนพฤษภาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์ค่ะ และเปิดตลาดครั้งสุดท้ายที่ ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์นะคะ ลดลงจากสัปดาห์ก่อน ศูนย์จุดสองเก้า เซนต์ต่อปอนด์ค่ะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบหก ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาน้ำตาลทรายดิบนะคะ ตามสัญญามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เคลื่อนไหวลดลงจากระดับสูงสุด ยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ ณ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถึงระดับต่ำสุด ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์นะคะ ปิดตลาดที่ ยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ ลดลงจากสัปดาห์ก่อน ศูนย์จุดสองสี่ เซนต์ค่ะ โดยในสัปดาห์นี้นะคะ ตลาดยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาสนับสนุน และก็ราคาเคลื่อนไหวตามขึ้นลงตามปัจจัยทางเทคนิคเป็นสำคัญค่ะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งแกร่ง และก็เงินเรียลบราซิลนะคะ อ่อนค่ายังคงกดราคาน้ำตาล ส่วนรายงานของ ในช่วงนี้นะคะ ครึ่งปีหลังของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขออกมาดีกว่าเกินคาดเล็กน้อยนะคะ ไม่น่าจะมีผลกระทบต่อราคาน้ำตาล สำหรับรายงานสถานการณ์ของกลุ่มกองทุนนักเก็งกำไรต่างๆ ณ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าได้ตั๋วขายน้ำตาลสุทธินะคะ ลบ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ล็อตค่ะ ก็คือเปลี่ยนแปลงจากสัปดาห์ก่อนหน้านั้นอยู่ที่ ยี่สิบ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ล็อตนะคะ แสดงให้เห็นว่ามีการขายน้ำตาลออกมาเป็นจำนวนมาก ราคาจึงได้มีการปรับตัวลดลงสำหรับราคาน้ำตาลทรายขาวในประเทศนะคะ สัญญาณ เดือนของ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ้นสุดระยะเวลาในการซื้อขายลง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ราคา ห้าร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะคะ ก็ปรากฏว่ามีการส่งมอบน้ำตาล ต่อตลาดเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ตัน โดยน้ำตาลส่วนใหญ่มาจากอเมริกากลางค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิลและโปแลนด์นะคะ